สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวธาตุน้ำลัคนาธาตุน้ำนะคะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่การดูดวงนะคะความรักความสัมพันธ์นะคะสำหรับคนโสดสนิทนะคะ คำพยากรณ์คลิปนี้นะคะก็จะมีระยะเวลาในการดูนะคะ จะนับตั้งแต่วันที่ เก้า สิงหาคมเป็นต้นไปนะคะไปจนถึงวันที่ เก้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ เป็นการนับแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะเพื่อนๆโดยการที่กวางนั้นนะคะจะใช้จิตนะคะอธิษฐานนะคะต่อไพ่ยิปซีนะคะว่าสำหรับคนธาตุน้ำเนี่ยมีนพิจิกกรกฎนะคะ ในช่วงรูปเวลานะคะความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกับความรักของคุณนะคะจะเป็นพลังงานนะคะในรูปแบบไหนเข้ามามาดูซิว่าจะมีคนเข้ามาหาคุณไหมนะคะโอเคนะธาตุน้ำยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกๆคนนะคะที่ติดตามกันมาตลอดนะไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามเก่านะคะแล้วก็ผู้ติดตามใหม่ทุกๆคนเลยค่ะ กวางจะขอใช้นะคะพื้นที่นี้ในการประชาสัมพันธ์ในเรื่องสินค้านะคะของกวางนิดนึงนะคะตอนนี้นะคะสินค้านะก็จะมีอาหารแปรรูปนะคะเป็นหมูแดดเดียวนะคะของแบรนด์กวางโจวนะคะถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะในสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะอยากจะมีอาหารแปรรูปนะคะติดตู้เย็นเอาไว้นะคะในยามดึกดื่น <laughs> ค่ำคืนนะเพื่อนๆนะคะ อยากจะหานะของอร่อยอร่อยกินนะคะก็สามารถทักเข้ามาถามได้นะคะเป็นหมูแดดเดียวนะคะก็จะมีราคาห้าสิบบาทนะคะกับราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ หรือไม่เพื่อนๆสามารถนะคะมาสั่งไซส์มินินะในรูปแบบของการทดลองได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งนะสินค้าตอนนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับหินมงคลนะคะแบบที่กวางใส่แบบนี้อันนี้จะเป็นหิน rose quartz แท้นะคะของแท้นะ rose quartz นะคะ rose quartz นี้นะคะจะ เอ่อ เกี่ยวเนื่องกับพลังงานของความรักเป็นความเชื่อเท่านั้นนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆอย่าเอาเครื่องรางหรืออะไรนะคะมาตัดสินว่าสิ่งเหล่านี้ต้องช่วยคุณนะคะกวางใส่เอาไว้นะเพราะว่า มันเน้นความรักมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะนะกวางก็รู้สึกว่าใส่แล้วนะคะเราก็รู้สึกว่ามันได้รับพลังงานดีอะนะมันอุ่นใจดีนะแต่ความรักจะดีไม่ดีนะคะล้วนแล้วแต่อยู่ที่การปฏิบัติ ตัวของคนสองคนเนาะโอเคนะคะ คนธาตุน้ำนะคะเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องนะคะในเรื่องของการดูดวงกันเลยนะคะ โอเคค่ะชาวมีนชาวพิจิกนะคะแล้วก็ชาวราศีกรกฎนะขอเป็นสภาวะอารมณ์ของคุณหน่อยค่ะ สภาวะของชาวมีนพิจิกกรกฎ ช่วงนี้คุณจะเป็นยังไงบ้างคะ มีไพ่ The Wheel of Fortune เข้ามานะคะ สวะสภาวะช่วงนี้อารมณ์ของคนธาตุน้ำนะคะ รู้สึกแบบอยากได้รับความโชคดีหรือว่าอยากถูกหวยมากกว่าหรือเปล่าช่วงนี้เพราะเป็นไพ่ The Wheel เข้ามานะหรือไม่ นะคะตัวตนของคุณช่วงนี้นะคะ คุณได้รับพลังงานนะคะแห่งโชคลาภเข้ามาก็ได้นะอาจจะยังไม่ได้กล่าวในเรื่องของความรักเท่าไหร่อ่ะแต่ถ้วยมาแล้วขออีกใบค่ะ หนีรักพักใจหรือเปล่าเอ่ย Temperance เข้ามานะคะ เออธาตุน้ำคนโสดนะคะ สภาวะอารมณ์ของคุณออกแนวประมาณว่าคุณยังไม่ค่อย อินในเรื่องของความรักเท่าไหร่นะช่วงนี้นะคะ คุณอยากเป็นผู้โชคดีในเรื่องอื่นมากกว่า อย่างเช่นเรื่องเงินเรื่องงานอย่างนี้นะคะ เหมือนกับว่าสภาวะเรื่องความรักเหมือนคุณออกมานะคะ จากลูปความสัมพันธ์หนึ่งนะคะ ที่คุณรู้สึกว่าให้เวลามานานก็ไม่มีทางที่จะชัดเจนได้อะ คุณจึงเลือกที่จะจากมานะคะ ถึงแม้ว่าความรู้สึกของคุณนั้นนะคะ จะเต็มด้วยนะความรู้สึกที่ดีนะส่วนหนึ่งนะคะ แต่เมื่อคุณมองถึงความจริงแล้วนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณต้องยอมรับนะคะ กับความสัมพันธ์นั้นนะ ความสัมพันธ์ไหนก็ไม่รู้ค่ะ ที่คุณนะคะได้ศึกษาดูใจกับเขาหรือคุยกันมาสักระยะเวลาหนึ่งนะคะ แต่ความสัมพันธ์ไม่ได้ถูกการเติมเต็มนะ ไม่ได้เติบโตไม่ได้พัฒนา และนั่นนะคะทำให้คุณตัดสินใจที่จะเดินออกมาเยียวยาตัวเองนะ แล้วคุณก็กำลังปรับอารมณ์ของตัวเองนะคะ ปรับวิถีชีวิตใหม่ทั้งหมด อดีตคุณอาจจะเคยชินกับการมีเขา แต่ตัวตอนนี้นะคุณกำลังทำตัวนะคะ ไม่ให้ชินกับการมีเขาอีกแล้วนะคะอาจจะมีการกลับมาของเขานะคะ แต่ธาตุน้ำนะดูเหมือนว่าคุณจะหนีเขายิ่งตามคุณยิ่งหนีเอาสิ ประมาณนี้นะ เพราะว่าคุณอาจจะเจอนะคะสิ่งที่ดีแล้วสำหรับคุณนะ อาจจะไม่ต้องเกี่ยวเนื่องกับความรักก็ได้ค่ะ อาจจะเป็นเรื่องอื่นๆนะที่ คุณรู้สึกว่านะคะ การมีเพียงแค่ตัวคุณเนี่ย นะคะ เอาไว้นะคะ รอคนที่ใช่ รอคนที่เขาอยากจะพัฒนาไปกับคุณนะคะ เข้ามาดีกว่านะ เหมือนกับว่าคุณไม่อยากจะกลับไปจุดเดิมนะคะ เพราะคุณ move on นะคะ แล้วก็เดินออกมาไกลจากจุดนั้นแล้วนะ นี่คืออารมณ์ของคุณนะคะ อืม ประมาณว่าถึงแม้จะมีความรู้สึกที่มันเคยดีนะ แต่ความที่ มันเคยดีจุดนั้นมันกลายเป็นอดีตไปแล้วอะค่ะนะของคุณ ตอนนี้คุณกำลังทำใจให้มันเป็นกลางนิ่งๆปล่อยวางนะ แล้วคุณก็แทบจะไม่รู้สึกอะไรกับเขาอีกเลยนะ อ่ะทีนี้ มาดูกันนะธาตุน้ำ ว่าเดือนนะ ตั้งแต่วันที่ เก้า สิงหาเนี่ย ไปจนถึงวันที่ เก้า กันยา หกสี่เนี่ยนะคะ เกี่ยวกับความรักของคุณเนี่ยจะเป็นแบบไหนคะ ไปต่อสิ มีไพ่ Tower จ้ะ มีไพ่สามเหรียญนะคะ โอเค มีไพ่ห้าเหรียญนะคะ มีไพ่ The Star อืม เดี๋ยวกวางจะพูดทีเดียวนะคะแปดดาบ โอเค ขออีกใบหนึ่งสิ แล้วก็มีไพ่เด็กดาบเข้ามา โอเคธาตุน้ำเขาตื้อคุณนะ มีคนบางคนตามตื้อคุณอยู่ค่ะนะสำหรับคนโสดจะเรียกว่าโสดสนิทไหม คุณพยายามจะทำตัวเองให้มันโสดสนิทนั่นแหละนะธาตุน้ำนะคะ หรือว่าช่วงนี้คุณจะมีคนเข้ามาจีบนะ อาจจะเป็นคนเก่าด้วยนะคะ ที่กลับเข้ามาเป็นคนคุยเก่าๆนั่นแหละนะคะ แต่เอ่อกับอดีตเก่าๆอะไรเก่าๆนะคะ ความรู้สึกของคุณมันได้ปลดระวางแล้วอะนะคะ คุณรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องกลับไปอยู่ในจุดที่อึดอัดปะประมาณนั้นตอนที่คุณให้เวลาเขานะคะได้ สานความสัมพันธ์นะคะ ได้แสดงออกถึงความชัดเจนนะ คุณก็ปิดกั้นคนอื่นนะคะ ที่เข้ามาหมดเลย คุณให้แต่สิทธิ์เขานะคะ แต่เมื่อเขาใช้สิทธิ์ตรงนั้นนะคะ มันหมดไปแล้วนะคะ คุณก็ไม่มีสิทธิ์ใหม่นะคะ ที่จะให้เขาอีกนะ เพราะว่าหัวใจของคุณนะคะ ไม่อยากตอบรับ ไม่อยากมี passion อะไรกับคนคนนี้อีกต่อไปนะ เหมือนกับว่าคุณคุณใช้เวลานานมากเนี่ยกับการที่จะปล่อยวางนะคะ กับความรู้สึกจากเขาเนี่ยให้มันหมดพันธนาการออกไป คุณอาจจะได้รู้ความจริงนะคะ กับเรื่องราวนะคะ ว่าตัวเขานั้นนะคะ ไม่ได้มีคุณแค่คนเดียวนะ ที่เป็นคนคุยนะ และนั่นเป็นฝ่ายคุณแหละนะ พอคุณรู้ความจริงทุกอย่างแล้วเหมือนแก๊สระเบิดตุ้มนะคะ ประมาณว่าความรู้สึกของคุณมันสูญสลายมันสูญสิ้นกับคนคนนี้นะคะ เพราะคนธาตุน้ำนะ คุณดูเหมือนว่าคุณจะไม่ชอบคนที่ปิดบังโกหกซ่อนเร้น ประมาณว่าถ้าอยากจะชัดเจนกับคุณนะคะ ก็ต้องเปิดเผยความจริงนะคะ ต้องพูดความจริงให้คุณฟังนะคะ ถ้าคุณรู้ที่หลังนะคะ หรือว่าจับเท็จได้นะ กับสิ่งที่เขาปิดบังคุณนั่นแหละค่ะ คุณจะไม่ให้สถานะอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ กับคนคนนี้นะโอเคนะ ถามว่ามีคนเข้ามาจีบไหมมีคนเข้ามาจีบคุณนะ มีไพ่ห้าเหรียญเข้ามา แล้วคุณก็ยังไม่อยากที่จะแบบว่าสนใจอะไรนะคะ กับคนที่เข้ามาจีบเท่าไหร่นะ ส่วนใหญ่นะธาตุน้ำนะคุณจะสร้างโลกส่วนตัวของคุณไว้อะแปดดาบเนี่ยเหมือนคุณรู้นะว่ามีคนเข้ามาเข้ามาชอบคุณเข้ามาจีบคุณนะคะ หรือพยายามเข้ามาส่องเฟซคุณก็ได้นะ ประมาณสืบส่องเกี่ยวกับตัวคุณน่ะนะคะ คุณจะมีสัญชาตญาณเบาๆว่าเหมือนมีคนแอบมองแอบส่องแอบเพ่งเล็งอยู่ปะประมาณนั้นทั้งๆที่เราก็ไม่รู้ว่าคนคนนั้นเป็นใครแต่คือความรู้สึกของคุณรู้สึกว่ามันมันแปลกๆนะคะ มันเหมือนมีพลังงานบางอย่างรอบตัวนะคะ คอยแอบมองแอบส่องคุณอยู่นั่นหมายถึงว่าธาตุน้ำคุณมีคนแอบชอบนะคะ หรือคุณอาจจะรู้นะคะว่ามีคนแอบชอบคุณแต่คุณแกล้งทำเป็นไม่เห็น แกล้งทำเป็นไม่มอง แกล้งทำเป็นเฉยชานะคะ เย็นชานะคะ ใส่คนที่คุณนะแอบสงสัยว่าเนี่ยคนนี้แอบชอบเราหรือเปล่าวะประมาณนี้นะ โอเคค่ะ แต่คุณรู้แหละนะว่าอาการของเขามันปกปิดไม่ได้ค่ะ เขาแอบชอบคุณนะคะ เพียงแค่ว่าเราเราแกล้งทำเป็นไม่เห็นไปเลยดีกว่านะ หรือคุณรู้สึกว่ายังไม่เห็นจริงๆเลยแม่หมอนะคะเอ่อถ้าเราเห็นจริงๆนะคะ เขาจะเรียกว่าแอบชอบหรอ ฉะนั้นแอบมันต้องหลบค่ะนะ ความรักหลบอยู่ ไหนนะคนคนนั้นเขาหลบอยู่ไหนนะแต่ก็ต้องอยู่ที่ตัวคุณด้วยว่าตอนนี้คุณไม่ได้มี passion อะไรกับความรักเลยอะ ถึงแม้ว่าคุณรู้ว่ามีคนแอบชอบคุณนะคุณก็ไม่รู้สึกตื่นเต้นอะไรเลยค่ะธาตุน้ำมันจะเป็นอาการแบบ เฉยๆมึนๆหรือเปล่านะ โอเคค่ะถ้าคนมันไม่พร้อมมันก็คือไม่พร้อมไงเข้าใจไหมมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะตัวคุณถ้าคนไม่ใช่ก็คือไม่ใช่นะคุณจะเป็นคนตรงๆนะ คุณมีความรู้สึกยังไง นะคะการแสดงออกของคุณก็จะตรงๆไปเลยนะชอบก็คือชอบไม่ชอบก็คือไม่อะค่ะ อ่ะไปต่อค่ะ เดี๋ยวดูซิ ว่าปัญหาที่เกิด ปัญหาที่เกิดขึ้นมีไหมความสัมพันธ์ มีไพ่ The Chariot เข้ามาเก่าใหม่ มาหมดเลยค่ะทยอยกันเข้ามานะคะเก่าก็ยังแอบหวังเล็กๆในใจนะว่า วันหนึ่งคุณคงจะให้โอกาสเขานะคะได้เข้ามาพูดคุยนะถึงแม้ว่าสถานะไม่จำเป็นจะต้อง ดีเหมือนที่เคยดีก็ได้อะ เขาอาจจะไม่ได้คาดหวังนะคะเรื่องสถานะนะที่มันเหมือนเคยๆเขาก็อาจจะลดความคาดหวังลงมาแต่อย่างน้อยนะคะเขารู้สึกว่าขอให้เขาได้คุยกับคุณขออย่า โกรธแค้นกันนะคะกับเรื่องราวในอดีตเลยประมาณนี้นะคะคนใหม่ก็มีเข้ามาค่ะคนใหม่ก็อาจจะรู้สึกว่าทำไมการตามล่าคุณนะคะ การจีบคุณตามล่าเดาความรู้สึกของคุณว่าคุณชอบอะไรไม่ชอบอะไรเนี่ยทำไมมันยากเหลือเกินนะคะเพราะดูเหมือนธาตุน้ำคุณไม่ค่อยเปิดโอกาสและเปิดใจให้ใครง่ายๆเลยนะตัวคุณนะคะไม่งั้นคุณจะโสดสนิทหรอนะ โอเคค่ะ คุณน่าจะวางสถานะเขาในระดับเพื่อนอะถ้าคุยก็คุยได้อะนะคะแต่ก็ ก็คุยแบบมีกรอบแล้วคุณก็ตีกรอบแบบนั้นจริงๆนะคะ แล้วตัวคุณนะคะ ถ้าคุณยังให้สถานะเขาเป็นในระดับของคนคุยคุณก็จะไม่สร้างความหวังนะคะให้ฝ่ายตรงข้ามนะคะเข้าใจผิดนะคะว่าคุณนั้นชอบเขาแบบประมาณนี้คือคุณจะแสดงออกเลยว่า คุณชอบแบบนี้แบบลักษณะเพื่อนไม่ได้คิดอะไรเกินเลยไปไกลคือคุณจะมีวิธีของคุณนะคะในการตีกรอบนะคะให้เขาเข้าใจแบบความหมายนะคะที่คุณรู้สึกกับเขาอะธาตุน้ำนะคะแต่ถ้าถ้าเขาจะคิดไปไกลกว่านี้นะคะทั้งๆที่คุณก็ พยายามหาจุดโฟกัสการกระทำของตัวเองให้มันตรงกับความรู้สึกที่คุณคิดกับเขาถ้าเขาจะคิดเกินเลยไปกว่านั้นคุณก็รู้สึกว่า คุณก็ไม่สามารถไป control ความคิดความรู้สึกเขาได้นะคะเพื่อที่จะไม่ให้เขาคิดอะไรกับเรามากเกินเลยไปกว่านี้นะ โอ้กวางมองว่าจะต้องมีคนแอบชอบคุณด้วยนะแบบในลักษณะที่ไม่กล้าเข้ามาหาคุณตรงๆอะนะประมาณแอบแอบดูอยู่ประมาณเนี้ย มีไพ่ Hanged Man เข้ามานะคะ ตัวเขาได้เป็นไพ่ Hanged Man ทั้งเก่าทั้งใหม่เลยเนาะ โอเคเหมือนเขาคนนี้นะคะ เขาพยายามใช้วิธีที่ดีที่สุดนะ ในการเข้าหาคุณนะคะ แต่เขาก็มองว่ามันก็ยังไม่ work ที่สุดนะคะ เพราะคุณไม่ได้มีปฏิกิริยาหรือมี passion อะไรตอบกลับเขาเลยนะคะ ในแบบที่เขานั้นต้องการนะคะ แล้วเขาก็คิดไม่ออกค่ะว่าเขาต้องใช้วิธีไหนนะคะ ที่จะได้ใกล้ชิดคุณมากกว่านี้ อาจจะหมายถึงว่าคนเก่าอาจจะพยายามตามง้อคนคุยเก่าๆหรือใครเก่าๆอ่ะนะคะ พยายามจะกลับมาแต่คุณไม่กลับไปนะ แล้วคนใหม่นะคะ คนใหม่เขาเองเขาเหมือนกับว่า เขาพยายามนะคะที่จะให้คุณนั้น นะคะเป็นในแบบที่เขารู้สึกพอใจถูกใจนะคะ หรือมีการตอบกลับเขามานะคะ ในแบบที่เขารู้สึกพึงพอใจนะ แต่ดูเหมือนกับว่าธาตุน้ำคุณจะนิ่งมากเลยค่ะ เออนะ แล้วเขาคิดไม่ออกว่าเขาต้องทำยังไงประมาณนี้ ความรู้สึกของคุณเป็นยังไงคะ ธาตุน้ำคุณเป็นอะไรก็ไม่รู้ค่ะ มีไพ่เก้าถ้วยคุณกำลังอยู่เฉยๆ อยู่นิ่งๆเขาก็รัก อยู่นิ่งๆเขาก็ชอบคุณก็ประหลาดใจ คุณไม่ได้สร้างเหตุปัจจัยอะไรเลยสักอย่างให้เขาเข้ามาชอบหรือรักคุณ คุณอยู่ของคุณเฉยๆค่ะนะ คุณก็ใช้ชีวิตของคุณนะคะ ในแบบที่คุณมีความสุขอะประมาณเนี้ย คุณก็ friendly นะ friendly สายเปย์ตัวเองนะเนี่ย คุณอะนะมักจะเปย์ตัวเองนะคะ คือประมาณว่าใครเข้ามาจีบมาอ้อแอนะคะ หรือว่าคุณรู้ว่าเขาชอบนะ คุณก็จะนั่งยิ้มของคุณเฉยๆนะคะ คุณไม่เคยลงเข้าไปพยายามทำอะไรเลยนะคะ เพราะอาจจะ คุณอาจจะรู้สึกว่าตอนนี้มันยังไม่มีใครที่ใช่จริงๆอะนะ ถึง คนที่เคยใช่ในอดีตอะ ฝากถึงประมาณนี้ คนที่เคยใช่ในอดีตนะคะ ในความรู้สึกของคุณนะ คุณอยากบอกเขาว่าอดีตเคยใช่แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วไง ประมาณนั้นนะคะ เพราะเมื่อคุณเคยให้เวลาเขานะ เคยให้สิทธิ์เขาได้เต็มที่นะคะ กับการที่คุณนั้นนะจะดีลกับเขา นะคะ พัฒนาไปถึงระดับแฟน การเป็นครอบครัวนะคะ แต่เมื่อณจุดๆนั้นในเวลานั้นนะคะ เขาไม่พร้อมนะคะ แล้วมีการกลับมาตอนนี้ ตอนนี้คุณก็ไม่พร้อมที่จะกลับไปเหมือนกันนะคะ มันเป็นเก้าถ้วยเนาะ คุณมีความสุขกับตัวเองอะ ธาตุน้ำคุณหลั่นล้านะคะ ไปเรื่อยๆนะ แล้วคุณก็รู้สึก happy นะคะ รู้สึกภูมิใจในตัวเองนะคะ กับความสุขของคุณในตอนนี้นะ โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีแฟนอะประมาณนั้น นี่คือธาตุน้ำนะคะ อีกใบ แล้วก็มีไพ่ราชาไม้เท้าเข้ามานะคะ เออคุณจะ ค่อนข้างเช็คเรตติ้งบริหารเสน่ห์เก่งนะคนธาตุน้ำ <laughs> ประมาณนั้นเอ่อเสน่ห์ของคุณอยู่ตรงไหนกวางมองว่าเสน่ห์ของคุณน่าจะอยู่ที่รอยยิ้ม นะคะ แล้วก็เป็นคนค่อนข้างที่ friendly อ่ะคือ friendly สบายๆ chill ๆแต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะมาสนิทกับธาตุน้ำง่ายนะไม่ใช่แบบนั้นดูเหมือนจะเป็นคนที่สนิทกับคนง่ายนะธาตุน้ำแต่ในความเป็นจริงแล้วนะคะเขาก็จะมีกรอบของเขามีโลกส่วนตัวของเขาประมาณว่าคนธาตุน้ำนะคะไม่จำเป็นต้องทำหน้าบึ้งใส่ใครนะคุณก็จะยิ้มสร้างรอยยิ้มแบ่งปันรอยยิ้มความสุขให้กับ ทุกคนที่อยากได้รอยยิ้มของคุณธาตุน้ำจริงๆคุณเป็นคนที่โลกสวยนะแต่คุณโลกสวยแบบชาญฉลาดอะค่ะนะคุณจะเป็นคนที่โลกสวยนะคะ ในแบบที่ทัศนคติ ของคุณค่อนข้างที่จะดีต่อผู้อื่นนะธาตุน้ำแต่กรอบนะคะในเรื่องของความรักที่คุณตีเอาไว้นะคะคุณก็คุณก็เป็นคนหนึ่งนะที่ตั้งสเปคเอาไว้สูงเหมือนกันโอเคค่ะคือดูเหมือนจะสบายๆนะแต่เรื่องความรักเอาเข้าจริงๆนะคะคุณเป็นคนที่เลือกมากเลือกยาก นะคะโอเคไหมธาตุน้ำ อ่ะและนี่คือ energy ของธาตุน้ำนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะถึงแม้จะมีคนชอบคุณ คุณก็ยังจะเฉยชาค่ะประมาณนั้นเลยนะจ๊ะ คุณก็จะสร้างรอยยิ้มให้เขาเหมือนเดิมแต่สถานะความสัมพันธ์ก็ ก็ยังไม่ไปไหนนะสำหรับ ในโหมด ของคนธาตุน้ำโอเคไหมคะ อ่าทีนี้นะสิ่งที่กวางจะเปิดนะคะ เอ่อขอเปิดเป็น ไพ่แนะนำให้คุณกันละกันธาตุน้ำ ความรักความรักธาตุน้ำ มีไพ่แปดเหรียญเข้ามานะคะคุณคุยกับใครคุณคุยทีละคนค่ะธาตุน้ำนะคะถ้าบทที่คุณจะไม่คุยก็คือไม่คุยนะจ๊ะแปดเหรียญคือคุณก็อยากได้ความรักที่มันพัฒนานะไม่ใช่แค่คุยไปวันๆแบบนี้คุณรู้สึกเบื่อหน่ายเซ็งๆนะคะคุณเลือกได้อะบอกง่ายๆเลยคือคุณมีตัวเลือกต่อให้ช่วงเวลานั้นไม่มีตัวเลือกเข้ามาเลยคุณก็เลือกที่จะรักตัวเองเป็นอะเข้าใจไหมอืม และต่อให้ตัวเลือกเข้ามาเยอะนะคะแต่ถ้าคุณไม่ชอบคุณก็จะไม่มีปฏิกิริยาอะไรอะค่ะ ประมาณนั้น อัศวินดาบเข้ามานะคะ อัศวินดาบนะคะจะมีคนเข้ามาจีบนะเนี่ยดูท่าแล้ว อัศวินดาบเข้ามานะคะ แต่มันจะไวไวไปนะคนที่มาจีบนะคะหรืออะไรที่คุณรู้สึกว่ามันไวไปนะคะ คุณยังไม่ค่อยจะเชื่อใจนะคะคุณก็จะมีเอ่อ ภูมิคุ้มกันในตัวเองอะนะคะในการที่จะ เลือกที่จะคบ <laughs> เลือกที่จะศึกษาดูใจด้วยอะ อ่ะไปต่อสิเก้าเหรียญเข้ามา happy กับการเป็นโสดมากกว่านะธาตุน้ำช่วงนี้ตัวคุณ คือเหมือน ถึงแม้จะมีตัวเลือกเข้ามามีคนที่เขาชอบคุณอยู่นะคะ คุณมองว่าคนรอบข้างนะ ที่เข้ามาชอบคุณ มันเหมือนเป็นตัวประกอบในชีวิตคุณอะนะที่ทำให้ชีวิตคุณมีสีสันนะมีรสชาติ แต่คุณก็ไม่ได้ลงลึกนะคะ ในความรู้สึกนะคะกับคนที่เขาเข้ามาชอบคุณอยู่ตอนนี้ โอเคไหมเก้าเหรียญนะธาตุน้ำคุณจะ ชอบในความเป็นโสดอะค่ะ โลกส่วนตัวสูง อีกสองใบ The Fool เห็นไหม เออ คุณยังแบบว่า รักตัวเองยังไม่อยากที่จะเสี่ยง กับความรู้สึกไปกับใครยังไม่อยากที่จะคาดหวัง เอาความสุขของตัวเองนะคะไปฝากไว้ที่ใครนะคะคุณยังรู้สึกภูมิใจในตัวเองอยู่ที่เป็นตอนนี้นะคะแล้วคุณก็รู้สึกว่าพึงพอใจนะคะกับสิ่งที่ตัวคุณมีมากในตอนนี้คุณอยากรักษานะคะความเป็นส่วนตัว ความสนุกสนานนะคะ ความอิสรภาพ คุณอยากทำอะไรคุณก็ทำได้ เวลานี้ให้มันมีความสุขที่สุดเท่าที่คุณจะรักษาไว้ได้อะ ยังไม่พร้อมแบ่งปันนะคะความรัก ให้ใครนอกจากรอยยิ้มนะคะเท่านั้นที่คุณจะแบ่งปันให้ได้อะ คุณเสน่ห์คุณมาจากรอยยิ้มนะคะ สี่ถ้วยเข้ามาหานะคะคุณน่ะนะคะ ก็ไม่ได้ปฏิเสธ อะไรนะคะกับคนที่เขาเข้ามาหาคุณนะเพียงแค่ว่าคุณก็ไม่ได้รับไว้ด้วย ประมาณว่าไม่ได้ปฏิเสธแต่ก็ไม่ได้รับนะคะ กับ บางคนนะอะใครก็ได้ที่อยากเข้ามาจีบคุณตอนเนี้ยนะแต่คุณก็จะวางเฉยนิ่งเฉยนะคะแล้วก็จะอยู่ในระยะที่คุณสามารถให้ได้ก็เท่านั้นนะนะและนี่คือ energy ของคนธาตุน้ำนะคะ โอเคนะสำหรับชาวสองธาตุน้ำ นะคะก็ <laughs> ยังไงดีนะอาจจะเป็นแค่ช่วงสภาวะเวลาหนึ่งของคนธาตุน้ำหรือเปล่านะที่ช่วงนี้อาจจะติดโลกส่วนตัวนะคะหรือว่าเขาอาจจะเป็นคนที่แบบมีกิจกรรมอื่นๆที่เขารู้สึกว่าเขาสนใจมากกว่าในการที่เขาจะโฟกัสในเรื่องของความรักนะคะแต่บางคนนะหลงเสน่ห์นะคะรอยยิ้มกับคนธาตุน้ำหรือเปล่านะโอเคนะคะขอบคุณมากๆนะคะทุกๆคนนะคะที่ติดตามกันมาตลอดนะจ๊ะเดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะคะเราเจอกันใหม่นะคะใน อี พี ต่อไปนะสำหรับวันนี้นะคะต้องลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ